ดูรอบแม็ก อืมเอาแล้วครับ คันนี้ครบเลย คลัตช์นิ่มครับ
Stop bike เหรอฮะ
Stop bike เองครับ โอเค นะครับ
โอเค มา
มาพี่
โอ้
ร้อนมากกว่าจะได้
เป็นไง
กว่าจะได้คิวตัวเอง
โอ้โห
กว่าจะได้คิวตัวเอง
คือ อากาศมันร้อนมากนะวันนี้เนาะ
ครับ
ร้อนแล้วก็เรามาขี่ช่วงบ่ายด้วยก็เลยแบบยิ่งแบบโอ้โห
อืม
บอกเลยว่า
แล้วอุ
สุด
คือลงไปขี่ตอนขี่ไม่เป็นไร
ๆอ่า
แต่พอออกมาแล้วอ่ะ
นั่นแหละ
มันเหนื่อย
โอ้โห จริงๆอ่ะกะว่าจะเบรกสักสิบนาทีก่อนนะแต่ด้วยความที่ว่าถ้าเบรกแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้อัดคลิปอ่าจะไม่ได้คุยกันนะครับไม่มีเวลา
นะครับหายใจได้ไม่ทัน ยังไม่ได้คุย อืม
ก็เลยต้องรีบมาบอกกันซะก่อน
เมื่อ อี พี อี พี แรกบอกไปแล้วว่า
อ่าฮะ
เราจะมาขี่ในวันนี้
อ่า
ดูอะพูดเหนื่อยมากเลย
<laughs> ก็เมื่อกี้
มา feeling ในท่านั่งกันเลยดีกว่าพี่ไม่ยาวแล้ว
อ่า อ่าฮะ
ครับ
โอเค ก็
ในตำแหน่งท่านั่งเป็นไงบ้างพี่
ก็ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเก่านะรู้สึกเลยว่าแตกต่างจริงๆเพราะว่ามิติเนี่ยการที่อ่า
อืม
เหมือนกับตำแหน่งแฮนด์สูงขึ้น
ครับ
นะเราไม่ต้องก้มแบบเหมือนกับตัวแรกตัวเก่านะครับแล้วก็มิติของตัวถังน้ำมันด้วย
ใช่ ใช่ ครับ
ที่พอ ค่อมแล้วมัน มันรู้สึกมันกระชับโดยอัตโนมัติเลย
อืม
นะไม่สูงแล้วก็ทำให้ขี่รถง่ายรถขี่ง่าย
มันทำให้ผมนึกถึงเวลาไปขี่ อาร์ วัน
อ่า
อารมณ์นั้นอ่ะคือเวลานั่งไปแล้วอ่ะ เราอ่ะจะกอดรถซึ่งเสมือนกับเราอ่ะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตัวรถไปเลยใช่เหมือนอุ้มเลย
อ่า นะ แบบอุ้มไปเลยใช่ไหม อุ้มเลย
นะครับแต่ว่าอ่ะตัวเนี้ยมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่า
อือฮึ
ยามาฮ่าผมเชื่อว่ายามาฮ่าเขาก็ไม่ได้อยากให้คนขี่เมื่อยหรอก
อ่าฮะ
<laughs> เพราะว่าถ้าอยู่อย่างนั้นจริงๆนานๆนะเมื่อย
ใช่ใช่ ใช่
มันไม่ไหวนะครับ ในตำแหน่งท่านั่ง position ถือว่า มีการขยับมันทำให้เรารู้สึกว่า relax ได้เราไม่ได้
ใช่
นั่งอยู่อย่างนั้นตลอดเออเราขยับถอยหลังมาได้มีพื้นที่ให้เรา
อ่าฮะ ก็ ใช่ช่วงเบาะเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งตอนที่เราต้องขยับก้นเวลาเข้าโค้งเรามาขี่สนามนี้โค้งมันเยอะด้วย
อืม
โค้งซ้ายโค้งขวาโค้งซ้ายโค้งขวาเนี่ยใช่ไหม
อืมครับ
มันต้องขยับเยอะ
ครับ
พอขยับเยอะปุ๊บมันมีพื้นที่อย่างเงี้ย
ใช่
มันมันเราสึกสบาย
มันมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ตัวเราไม่ได้ถูกบล็อก
เออ อ่า
นะครับอ่ะอย่าง อารมณ์ซ้อนท้ายยังไม่เคยนั่งเหมือนกัน
อ่า ตอนท้ายเดี๋ยวค่อยไปออกทริปกันแล้วค่อยว่า
นะครับ พักเท้า
อืม
เป็นไงบ้างพี่
ก็โดยตำแหน่ง ขี่ในสนามนะก็ไม่ถึงกับไม่ถึงกับมันชันมากไงมันยังถอยมาให้เราให้อารมณ์
ใช่
racing ได้ไงอ่า
ถูก ผมก็อารมณ์เดียวกับพี่คือ
อืม
พักเท้าเขายังมีอารมณ์ racing ที่จะถอยหลังมาให้เรานิดนึงมันไม่ได้แบบวางจนขาตั้งฉากขนาดนั้น
อ่าใช่ อ่าใช่
นะครับมันถอยมานิดนึงมันก็เลยทำให้รู้สึกเออ เออรถสปอร์ตมันก็อารมณ์เนี้ยคือแล้วไม่ต้องขี่ขี่ทางไกลมันก็ขี่ได้อย่างเงี้ย
นะ อ่า
นะครับ คราวนี้มาในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์มั่ง นี่คุยกันผิดตักจากเมื่อเช้ามากเมื่อเช้านี่แรปได้เนี่ย
ก็ <laughs> วี
นี่คุยเหนื่อยเลยเนี่ย
วีเอ นะครับ วี วี เอ ก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้ว
กำลังเครื่องยนต์ครับ
ก็คือมันก็ถือว่าในใน รถพิกัดเนี้ย
ครับ
ก็ถือว่า น่าจะ เต็มสุดอะ
ครับ
อ่าถ้าพูดถึงในรถพิกัดนี้นะ
ก็อย่าง อย่างที่ผมคาดไว้จริงๆอย่างเมื่อเช้าคือรอบต้นของเขาจะมาแบบนุ่มๆ
อ่า
นะครับแต่ถ้าหากต้องการเค้น
อืม
วันนี้ผมขี่รอบค่อนข้างสูง
อ่า
ผมเดินรอบ ห้าพัน รอบเนี่ยเดินออกเลยนะครับเดินออกเลยรถมันไปได้ รถมันแบบเครื่องนิดลั่นเลยโอ้ แล้วผมก็พยายามใช้รอบสูง
อ่า
ตลอดนะครับซึ่งพอใช้รอบสูงเรา
คือ
เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเกียร์เรื่องเกียร์ก็มันมีมีมีความสอดคล้องได้ไม่ว่าเราจะใช้รอบเครื่องยนต์สูงหรือต่ำ
ใช่ แล้วจะบอกให้ว่าพอไปขี่จริงๆรอบสูงเนี่ยแล้วไปเจอตัว shifter เนี่ย
โอ้โห
ตัว
พี่
คือ
บอกเลย
ด้วยความที่ด้วยความที่โค้งเนี่ยมันไม่ได้โค้งแล้วจบภายในเกียร์เดียวนะบางโค้งอ่ะ
ครับ
มันต้องต่อเกียร์
ครับ
ใช่ไหมฮะ อัดเกียร์สามไปกำลังลั่นโอ้เตะปึ้งขึ้นมาไปต่อได้เลยตรงนี้ถือว่าโอ้โหทำให้ขี่สนุกมาก
ใช่ ครับ ขี่เพราะว่าเกียร์มันมีความต่อเนื่องให้เราเราไม่ต้องไปกังวลถ้าเป็นถ้าหากเป็นรถที่ไม่ใช่ตัวมี quick shift
อ่า
แค่คุณเหนี่ยวคลัตช์นิดนึงอ่ะรอบมันจะหล่นแล้วตรงเนี้ยถ้าคนขี่ถ้ามีทักษะในการขี่ในสนามเขาจะเกี่ยวนิดเดียว
อ่า ใช่ อ่า อ่า
นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ชินอย่างเงี้ยเราก็จะแบบดึงดึงเออกว่าจะดันนี่อีกรอบหล่นตุ๊บไปแล้วมันก็ต้องไล่รอบกันขึ้นมาใหม่แต่พอมันมี
กว่าจะดันขึ้นมาใหม่ <laughs> ใช่ไหม
quick shift เนี่ยมันก็ ต่อเกียร์ได้เลย
ใช่
คันเร่งไม่ต้องยกมันทำให้รถอ่ะถ้าขี่ในสนามรถมันจะเร็วขึ้นแล้วก็ ช่วงต่อเกียร์ของเขาอ่ะรถมันไม่มีอาการ
อ่า
นุ่มนวลมาก smooth มากถ้าใครเคยขี่รถที่มี quick shift อ่ะก็จะอารมณ์นั้นเลย
ใช่
นะครับจะยกเว้นก็เพียงแค่ต้อง change เกียร์ลงแค่นั้นเองนะครับ
อืม ใช่ตรงนี้ก็ เมื่อเช้าที่บอกไปนะครับก็ตอนแรกเข้าใจผิดนึกว่าใช้ได้ทั้งขึ้นทั้งลงปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่าใช้ขึ้นอย่างเดียวนะครับ
ขับ ใช้ได้แค่ ขึ้นอย่างเดียวลงไม่ได้นะครับ
ตรงนี้ก็มีเหตุผลนะครับไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะทำได้แต่ว่าไม่ทำมาก็เพื่อความปลอดภัยเวลาใช้บนถนน
ถูก ครับ
นะครับเผื่อว่าบางทีตกตกใจอะไรไปเนี่ยใช่ไหมไปอยู่ในโค้งในโค้ง
ครับ แล้วก็ถ้าเกิดคนไม่ชินกับเรื่อง
อะไรอย่างเงี้ย
shift มาโอกาสที่
อ่า
ความเสียหายของเครื่องยนต์มีสูงเออบอกอีกนิดนึง
ใช่
quick shift จะใช้ก็ต่อเมื่อรถที่มีความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรขึ้นไป
ใช่
นะครับตัวนี้จะถึงจะทำงานได้ดี
อ่า อ่าฮะ
ว่าต่ำๆก็ใช้ได้ก็มันก็ได้ครับแต่ว่าเราใช้ตามที่ช่างเขาแนะนำมาดีกว่าเพราะว่ามันหนึ่งมันจะคือในเรื่องของการถนอมเครื่องยนต์ให้
ใช่ อ่า ใช่ครับ
ให้ให้อยู่กับเรานานๆใช่
คือ อย่าไปทำร้ายมันเยอะ นะ
ไม่ต้องทำร้ายเขาเยอะเราขี่ให้เขาสนุกนะครับวันนี้โช้คเดิมโช้คสองตัวช่วงล่างสองตัวผมดูแล้วไม่ต่างกัน
นะ อืม
ไม่ต่างกันจะต่างกันแค่กันเรื่องของ
อืม
ของ
นี่แหละฟังก์ชันอ่าที่ที่ให้มานี่แหละ
เกียร์ฟังก์ชันแค่นั้นเอง นะครับ slipper clutch ดีนะครับเวลาผมสับเกียร์ลงมาเร็วๆวันนี้ผมขี่รอบรอบค่อนข้างสูง
อ่า อ่า
เวลา change เกียร์ลงมาเร็วๆเบรกเร็วๆโอ้ยรถมันไม่มีอาการพี่ถ้าเกิดรถไม่มี slipper clutch ไม่มีฟังก์ชันพวกนี้มานะมัน
ใช่แล้วก็มันมีอยู่นิดนึงสำหรับขี่สนามนะ
สู้ ครับ
ขี่สนามเวลาจังหวะที่เราเอ่อจิกเข้าโค้งอ่ะเบรกเข้าลึกๆอ่ะ
ครับ
คือตัวที่มี เอ บี เอส เนี่ยมันเราต้องเผื่อนิดนึง
ใช่ใช่ต้องเผื่อนิดนึงไม่งั้นมันจะไหลเข้าไป
นะครับเพราะ เพราะตอนแรกวันนี้เออพอเปลี่ยนรถอ่ะเข้าไปอ่ะ
ครับ
จุดเดิมไง
ครับ
โอ้โหเกือบเกือบล้นเหมือนกัน
ไม่เหมือนมาจุดเดิมแต่เบรกทำงานไม่เหมือนเดิม
ใช่เกือบล้นเหมือนกัน
นะครับ
แต่
อ่า
แต่โดยรวมทั้งหมดเลยคือตัวตัวธรรมดาเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
แล้วก็ ขี่สนุก ครับ
ขี่สนุกแล้วนะ
ใช่
ตัวเนี้ยอย่างที่บอกอะพอมีฟังก์ชันเข้ามาเรื่องคลิปเรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ยยิ่งทำให้เราสนุกมากขึ้นอีก
ใช่ครับ
ก็โดยส่วนตัว บอกเลยว่า ผมไม่รู้สึกผิดหวังเลยครับกับตัวนี้อ่า
ครับขี่สนุกนะครับ อ้าว เมื่อเช้าก็พูดเรื่องฟังก์ชันไปเรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็น
อ่า
feeling ของเราทั้งสองคน
ใช่
นะครับที่เอามาพูดคุยกันในวันนี้
ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวไว้เราต้อง on road ทางยาว
อ่านะครับเดี๋ยวเราเอาไว้ถ้ามีโอกาสเราจะ
ๆจะได้อารมณ์ยังไง
on road
feeling ยังไงขี่แล้วเป็นยังไง
ครับ
นะครับ
นะครับก็ฝากติดตามเราสองคน Stop Bike Channel แล้วก็ Rider Focus นะครับ
ครับผม
พี่สันนี่น่าจะมีหลายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันไม่ว่าจะสัมภาษณ์นักแข่งด้วยอะไรด้วย
วัน อ่าฮะ
นะครับติดตามกันนะครับ
อ่า
สำหรับสายสปอร์ตไม่พลาดแน่
โอเค
กับ All New Yamaha อาร์ หนึ่งห้า
Connected
Connected และ All New Yamaha อาร์
Connect
หนึ่งห้า M Connected
เอ บี เอส
เอ บี เอส
อ่า
ว้าวไปเลยก่อน
โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เจอกันใหม่ ครับ